วันที่ 20 ธันวาคม 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธรจัดโครงการส่งเสริมการใช้สมุนไพรในชุมชนประจำปีงบประมาณ 2567 ณ หอประชุมอำเภอเมืองยโสธร จังหวัดยโสธร โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มอาชีพ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่จังหวัดยโสธร จำนวน 200 คน โดยมีวิทยากรจากโรงพยาบาลกุดชุม ให้ความรู้การใช้สมุนไพรในครัวเรือน การรักษาโรคเบื้องต้น และวิทยากรจากสวนป่าสุภาโร สาธิตการทำยาดมสมุนไพร การแปรรูปสมุนไพรและบรรจุภัณฑ์ เพื่อให้ความรู้ ความเข้าใจ และรู้จักสมุนไพรที่มีในชุมชน ให้ความรู้เรื่องสรรพคุณทางยา และประโยชน์ทางโภชนาการของสมุนไพร อนุรักษ์พืชพรรณสมุนไพรให้คงอยู่คู่คนไทยตลอดไป